ต้องบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแม่ที่สู้งาน มีงานที่ไหนเราพร้อมไปทุกที่
อืม
น้องดิวเป็นคุณแม่คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าน้ำหวานก่อนหน้านั้นน้องดิวเคยเป็นพรีเซนเตอร์ อาหารเสริมของน้ำหวานตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วถ่ายทำกันทั้งวันน้องดิวก็อยู่ตั้งแต่เช้ายันดึก คือเป็นคนที่สู้งานมากๆ เพราะฉะนั้นน้ำหวานเป็นคนที่ชอบทำงานกับคนที่สู้งาน เพราะเราเป็นคนที่ทำงานได้ตลอด 16-18 ชั่วโมงไม่ต้องนอนก็ได้ แล้วตอนนี้คุณแม่ค่ะ ใครที่เป็นคุณแม่น้ำหวานเชื่อว่าเข้าใจมา support ความเป็นแม่กัน
เออ พี่ต้ากับพี่น้ำหวานพิมพ์มาไลฟ์ผมอยู่ที่นี่ค่ะไม่ใช่นะดิวกลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วดิวก็กลับมาอยู่กับพี่น้ำหวานกับพี่ต้าคนแรกเลย แล้วก็น่าจะเป็นคนเดียวด้วย ในตอนนี้ที่แบบดิวตัดสินใจที่จะมาไลฟ์
คือต้องบอกว่าเราอะทำให้ feel ของวันนี้เป็นความรู้สึกของการกลับบ้าน
อืม
เราไม่อยากที่จะมันเป็นแบบว่ามันแบบว่าเหมือน commercial เลยเป็นแบบ
ดิวเชื่อเอาจริง
hardcore อยากให้มันแบบสบายๆแบบน่ารักเพราะว่า
อืม
อันนี้พูดจริงๆนะคะน้องดิวเนี่ยเป็นเหมือนน้องสาว เห็นกันมาตั้งแต่เหมือนยังเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเพิ่งจบมัธยมอะ
อืม
ๆอืม
ไปนั่งดื่มแถวทองหล่อนั่ง
เอ
เหรอ
อจริง
ดื่มน้ำนมกันนะดื่ม
สมัยยังอ๋อดื่มนมใช่ไหมไม่ได้ดื่มอะไรหรอก
จริง สมัยซึ่งสมัยนั้นคือสมัยที่แบบหนูก็ยังเล่นละครกับพี่ต้าอยู่แล้วพี่สองคนก็ยังไม่เจอกันอ่ะเอา
เหรอ
ใช่ยังไม่เจอกันเลย
จริงๆจริงๆนานมากนานมากแบบนานมากจริงๆ
อ๋อโอ้โห เราแบบ
อ๋อน้องดิวเคยเล่นละครกับพี่ต้าด้วยเหรอ
เค
เคยไม่ใช่เคยหลายเรื่องด้วยนะ
ย หนูก็เคยเล่นละครกับพี่ต้า หลายเรื่องด้วยหลายเรื่องด้วยแล้วตอนนั้นน่ะหนูก็เจอกับพี่น้ำหวานในเวลาเดียวกันนั่นแหละ
หลายเรื่องด้วยนะ อืม
ช่วงหนูเพิ่งเข้าวงการแรกๆใช่นั่นเลยพี่น้ำหวานแล้วก็พี่ต้าด้วยแล้วก็ดิวต้องบอกจริงๆว่าที่ดิวมาไลฟ์ในวันนี้คือดิวมาเพราะว่าเป็นพี่น้ำหวานจริงๆ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องดิวมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
พี่น้ำหวาน
ที่น้องดิว
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาเจอกันในวันนี้นะครับแล้วก็ยอมสละเวลาแล้วก็มาเลือกเราเป็นที่แรกนะครับที่มาไลฟ์กัน
ใช่ใช่
แล้วก็ต้าก็อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่ายังไงนะคือ ดีใจนะครับที่น้องดิวได้กลับมาแล้วนะครับก็คือต้ารู้สึกว่า จากเนี้ยก็อยากจะให้มีแต่เรื่องที่ดีๆที่เข้ามานะครับเพราะว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ดิวอยู่ถึงวันนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกว่าเขาก็คือน้องคนหนึ่งผู้หญิงที่ยังสู้นะครับแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็มองไปในทางที่ก็คือมองไปข้างหน้าแล้วพยายามที่จะทำให้ดีต่อไปข้างหน้าครับแล้วเราก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะครับเหมือนกับแรงหลายๆหลายๆคนแบบพี่ทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนน้องดิวแล้วก็พร้อมที่จะ
อืม อืม อืมขอบคุณนะคะพี่ต้า อืม
ให้กำลังใจดิวให้กลับมา
ให้โอกาสด้วยอืมใช่
ให้โอกาสดิวนะครับแล้วก็กลับมา สร้างผลงานดีๆนะครับแล้วก็มาอยู่กับพวกเรากันต่อไปอีกนะครับ
อืมขอบคุณเลยค่ะขอบคุณมากพี่ต้าพูดดีมากขอบคุณพี่น้ำหวาน
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ด้วยค่ะ อืม
คือสำหรับน้ำหวานนะคะน้องดิวเนี่ยยังไงน้องก็เป็นน้องสาวเพราะเราเจอกันมาตั้งนานแล้วแล้วน้ำหวานเชื่อว่า ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดทุกคนมีความผิดพลาดเพียงแต่ใครจะอยู่จุดไหนใครจะอยู่ในจุดมุมที่คนรู้จักหรือคนไม่รู้จักแต่น้องดิวเนี่ยเป็นคนในวงการเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนรู้จักน้องแต่อย่าให้ความผิดพลาดเนี้ยคือให้ความผิดพลาดเนี้ยเป็นตัวที่สอนน้องและให้น้องมีพลังในการเดินต่อแล้วน้ำหวานเชื่อว่าน้องเนี่ยโดยพื้นฐานเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนสู้คือเราขอแค่ support แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องให้น้องเดินก้าวต่อไปดูแลหลานๆเพราะอันนี้น้ำหวานเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่คือสิ่งที่น้ำหวานคุยกับน้องดิวเนี่ยคำแรกเลยคือน้องสู้สู้เพื่อลูกนะ เพราะว่าน้องดิวจำได้ใช่ไหมเพราะเรามีลูกเหมือนกันอยากให้กำลังใจน้องแล้วน้ำหวานไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดตัวน้ำหวานเองก็ผิดพลาดตัวพี่ต้าเองและน้ำหวานเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเคยมีความผิดพลาดเสมอเพียงแต่ความผิดพลาดนั้นน่ะมันอยู่ในจุดที่คนมองหรือเปล่าคนจับต้องหรือเปล่าแล้วถ้าคนที่ผิดพลาดแล้วพร้อมที่จะแก้ไขอ่ะน้ำหวานมั่นใจว่าเขาเป็นคนดี
อืม อืมขอบคุณนะคะพี่น้ำหวานโอ้โหพูดดีมากเลยอ่ะ
น้องสาว คนเราผิดพลาดแล้วเราแก้ไขเราสู้แล้วเราเปลี่ยนเรารู้ว่าเราผิดไปในทิศทางที่ถูก
อืม
มันคือคนดีอะน้องดิวเราไม่ใช่แบบถลำลงไปลึกลงไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
อื ม ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้ำหวานแล้วขอบคุณพี่ต้ามากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูไลฟ์วันนี้แล้วก็มา support พี่ต้ากับพี่น้ำหวาน support เขาต่อไปนะเพราะนอกจากที่เขาจะบอกว่าให้โอกาสดิวเลยใดๆคือพี่ทั้งสองคนก็เป็นพี่ที่ดีแล้วก็เป็นคนดีคู่หนึ่งเหมือนกัน ค่ะ
แล้วอีกหน่อยนะอีกไม่นานน้ำหวานเชื่อว่าเราจะเห็นดิวกลับมาเมืองไทยแล้วเชื่อว่าพี่ๆในเนี้ยทุกคนพร้อมอ้าแขนรองรับน้องสาวคนนี้
อืมค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
รอนะ
ครับ